มันเป็นช่วงเวลาที่ความลับของวงการสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกระตุกให้ออกมาอยู่ในสายตาประชาชน และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ใครหลายคนกำลังเฝ้าดู แต่มาดูกันว่าประเด็นนี้จะนำไปสู่ความขัดแย้งแบบไหนบ้าง ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาลร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ปฏิเสธที่จะตอบคำถามของผู้สื่อข่าวอย่างเด็ดขาด เมื่อถูกถามถึงข้อสังเกตเกี่ยวกับโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหายไปของโควต้าจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญของระบบการขายสลากแห่งนี้ เขาอธิบายด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน แต่ระมัดระวังว่าตอนนี้เขาเจ็บตาจึงพูดไม่ได้ พร้อมกับตั้งคำถามกลับไปว่าทำไมคำถามเหล่านี้ต้องมาเจอเขาตรงช่วงเวล หาที่เหมาะสมขนาดนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป เพราะมันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของวงการนี้ ร้อยเอกธรรมนัสยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ตั้งแต่การรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศไทย กลุ่มที่เรียกขานกันว่า ห้า เสือกองสลาก หรือกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งที่มีอิทธิพลสูงสุด ทั้งห้าคนได้ถูกทำลายระบบไปทั้งหมดแล้ว การกระทำครั้งนั้นทำให้อาชีพการขายสลากของพวกเขาสิ้นสุดลงอย่างถาวร เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึง ห้า เสือ เหล่านี้เหมือนกับแกนนำใหญ่ในวงการธุรกิจสลากที่เคยควบคุมตลาดมืด หรือโควต้าปันส่วนได้อย่างกว ห้างขวางแต่หลังจากนั้นแม้จะไม่มีกลุ่มใหญ่ เช่นนั้นอีกต่อไปแต่การซื้อมาขายไปในระดับเล็กน้อยยังคงมีอยู่บ้าง ดังนั้นเขาจึงไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโควตาสลากเหล่านี้ และไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติม เขายังเปิดเผยอีกว่า เขามีข้อความสนทนาในไลน์กับเพื่อนบางคนที่ได้ออกมาเปิดเผยประเด็นเรื่องสลากแต่เขาไม่ต้องการที่จะไปทำลายหรือสร้างความเสียหายอะไรเพิ่มเติม แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เริ่มเข้าสู่ความขัดแย้ง ผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่าถ้ามีหลักฐานเพียงพอแล้ว เหตุใดจึงไม่ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดร้อยเอกธรรมนัสก็ย้อนถามกลับมาด้วยความสงสัยว่าคุณรู้ได้อย่างไรว่ามันไม่ได้ถูกดำเนินคดีแต่เขาก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมมากไปกว่านั้นสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามมากมาย บางคนอาจมองว่ามันเป็นการปกป้องระบบเดิม แต่บางมุมมองอาจเห็นเป็นความพยายามรักษาสถาบันเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจตามมาที่จริงแล้ว ประเด็นนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เพราะการขายสลากกินแบ่งมีทั้งด้านดีในการสนับสนุนสังคมแต่ก็เสี่ยงต่อการถูกใช้ในทางที่ผิดเช่นการฟอกเงิน หรือการทุจริต ถ้าคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยกับการที่ระบบเดิมถูกทำลายหรือไม่ หรือว่ามันยังคงซ่อนความลับอะไรไว้ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เพราะการสนทนาอาจนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น